การจัดการนวัตกรรมทางการเงินเพื่อนำมาสนับสนุนด้านการศึกษาโดยการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อส่งผลต่อการลดความเหลื่อมล้ำและการยกระดับการศึกษาที่มีคุณภาพ กลายเป็นโจทย์สำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยในหัวข้อการเสวนา นวัตกรรมการจัดสรรงบประมาณเพื่อคุณภาพการเรียนรู้อย่างเท่าเทียม ในงานอภิวัฒน์การเรียนรู้สู่จุดเปลี่ยนประเทศไทยโดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสคร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสและองค์กรภาคีเครือข่าย จากข้อมูลขององค์การยูเนสโกพบว่าในปี สองพันสิบสาม มีเด็กและเยาวชนทั่วโลกรวมกันกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านคนที่ไม่ได้รับการศึกษาอยู่ในปัจจุบัน ที่น่าสนใจคือครึ่งหนึ่งของเด็กและเยาวชนเหล่านี้ไม่เคยได้รับโอกาสเข้าสู่การศึกษาในระบบโรงเรียนซึ่งก่อให้เกิดมูลค่าความสูญเสียทางเศรษฐกิจจากการที่เด็กขาดโอกาสการศึกษา ทำให้ขาดคุณภาพชีวิตและการมีงานทำที่ดีสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี สำหรับประเทศไทยยังมีเด็กที่ไม่ได้รับการศึกษาอยู่ถึง สามแสนห้าหมื่น คน ทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียโอกาสในหลายทิศทางจากการขาดบุคลากรที่มีคุณภาพโดยคิดเป็นค่าเสียโอกาสทางเศรษฐกิจถึงร้อยละ สองจุดแปด ของค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ตัวเลขนี้มีค่าเท่ากับอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจต่อปีของไทยโดยเฉลี่ยตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา นั่นหมายถึงประเทศไทยต้องสูญเสียโอกาสเติบโตทางเศรษฐกิจจากปัญหาเด็กขาดการศึกษาคิดเป็นมูลค่าความสูญเปล่าสูงถึง สิบจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ดอกเตอร์นิโคลัส เบอร์เนต อดีตผู้บริหารระดับสูงองค์การยูเนสโกและธนาคารโลก เสนอแนวทางแก้ไขปัญหาเด็กขาดโอกาสทางการศึกษาด้วยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่านวัตกรรมทางการเงินเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ คือการหาเงินมาอุดหนุนทางการศึกษาโดยมุ่งไปที่เด็กด้อยโอกาสโดยนำเงินมาจากนอกเหนืองบประมาณปกติของรัฐ ซึ่งอาจทำได้ผ่านรูปแบบของการรับบริจาคเช่นการขอเงินสนับสนุนจากนักลงทุนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาทางการศึกษา การขอให้บริษัทเอกชนให้การสนับสนุนทางตรงหรือให้เงินสนับสนุนในรูปแบบโครงการ ซี เอส อาร์ ซึ่งจะส่งผลเชิงบวกต่อภาพลักษณ์ขององค์กรด้วย การของงบประมาณจากสถาบันการลงทุน จากกองทุนบำเหน็จบำนาญ กองทุนประกันชีวิต หรือกองทุนของประเทศต่างๆที่ร่ำรวย โดยดอกเตอร์เบอร์เนตเห็นว่า แนวทางนี้เหมาะสมกับประเทศไทย เพราะเป็นประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ เช่นเดียวกับตัวอย่างที่ Mastercard Foundation จากประเทศแคนาดา บริจาคเงินถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อพัฒนาทักษะให้กับเด็กและเยาวชนในประเทศแอฟริกา ถือเป็นเงินทุนใหญ่สุดเท่าที่เคยมีมา
But in the last, uh, well, again, pretty much this century, we've seen the emergence of important set of new sources of finance for international education. So one is uh, emergence of philanthropy, the entrance of foundations into the uh, international financing of education in a way that they were not present twenty years ago. So one of the largest sources of finance now for uh, education, at least for skills for youth, is, for example, MasterCard Foundation, which is based in uh, Canada, which has got something like one, moving something like one billion dollars for uh, skills education, largely, uh, unfortunately for Thailand, largely in, in, in Africa. But it's, it's an important shift. The, the, there wasn't any sort of private funding of this type in the past. Similarly, we have emergence of new donors for education, not just the traditional ones, but also um, uh, Gulf states, uh, countries like uh, Abu Dhabi and Qatar and so on, China, of course, uh, countries of this type.
นวัตกรรมการจัดเก็บรายได้เพื่อการศึกษาจากภาษีบนฐานสินค้าและบริการ ซึ่งประสบความสำเร็จในหลายประเทศ เป็นอีกแนวทางที่ดอกเตอร์เบอร์เนตเห็นว่าสามารถทำได้ เช่นการจัดสรรแบ่งสัดส่วนเงินภาษีที่เก็บจากอุตสาหกรรมน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ หรือโลหะ มาสู่การพัฒนาการศึกษา หรือยังมีวิธีการออกพันธบัตร การจัดแบ่งรายได้จากสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นแนวทางที่สามารถนำเงินมาใช้สำหรับพัฒนาการศึกษาได้ทั้งหมด
But then there are special taxes for education. You have some very interesting uh, examples. You have in India now a special tax uh, for primary education. You have in the Philippines a special tax for uh, very young children, for early childhood development. You have in many countries, including Thailand, you have uh, levies, training levies, which are employers have to pay, which go into some type of training funds, uh, usually for Uh, post-school training, but sometimes also used for vocational education at school. And of course, you have the, the use already in this country of the sin tax on um, alcohol and uh, tobacco, which is being used for health and which is being proposed for education.
นอกจากนี้ดอกเตอร์เบอร์เนตย้ำว่าการเปิดเผยข้อมูลต่างๆให้สาธารณะรับรู้และความยืดหยุ่นของระบบการศึกษา เช่น สามารถให้เด็กเปลี่ยนเส้นทางการศึกษาได้ระหว่างทาง นับเป็นสิ่งที่สำคัญของสังคมไทย และต้องมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายของทิศทางการศึกษาร่วมกัน ดรสมชัยฤชุพันธ์ ประธานมูลนิธิสถาบันพัฒนาสยาม เห็นว่าข้อเสนอการออกแบบนวัตกรรมการเงิน เพื่อใช้ในการพัฒนาการศึกษาของดรเบอร์เน็ตเป็นแนวทางที่น่าสนใจ พร้อมเสริมว่าการใช้นวัตกรรมทางการเงินยังมีแนวทางที่โดยปกติจะใช้ในการลงทุนโครงสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ คือวิธีการร่วมลงทุนระหว่างรัฐกับเอกชน ก็อาจจะนำมาใช้สำหรับการลงทุนด้านการศึกษาได้เช่นกัน จึงเห็นว่าแท้จริงแล้วการพัฒนาการศึกษาในประเทศไทยไม่ได้เกิดจากปัญหาการขาดเงินทุน เพราะประเทศไทยใช้งบประมาณกว่า หกจุดห้า แสนล้านบาทต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นอันดับสองของโลก แต่ต้องคำนึงด้วยว่าผลที่ได้มาคุ้มค่าหรือไม่
คราวนี้การศึกษาในเมืองไทยขณะนี้ ส่วนมากจะเป็น supply side financing คือรัฐบาลจัดเกือบทั้งหมด ที่เป็น demand side financing มีอยู่บ้างเราพยายามสร้างขึ้น แต่ยังเป็นส่วนน้อยคือพวกผ่านกองทุน กู้ยืมเพื่อการศึกษา และผ่านการให้ทุนต่างๆ แต่นิด ความจริงแล้วผมไม่ได้มาบอกว่า demand side financing ดีกว่า supply side financing หรือว่า supply side financing ดีกว่า demand side financing แต่ว่าจริงๆแล้วทั้ง demand side financing และ supply side financing ก็ต่างก็มีข้อดีและข้อเสียของของตนเอง นะครับ ในประเทศหนึ่งๆจะต้องมีการใช้ทั้ง demand side financing และ supply side financing อย่าง ได้สัดส่วนกันอย่างเหมาะสมกับสภาพและเศรษฐกิจและสังคมนั้นๆ แต่ปัญหาเราขณะนี้คือว่าเรา over emphasize supply side financing และ ignore หรือว่าเพิกเฉยไม่สนใจ ไม่ใช้ demand side financing นะครับนี้ก็จำเป็นถ้าเราต้องมาทบทวนวิธีการ finance education ตรงนี้ ว่าควรจะ จัดสัดส่วนของ demand side financing กับ supply side financing อย่างไรจึงจะเหมาะสมกับประเทศไทย เพราะว่าถ้าไปดูตรงนี้ ให้ชัดเจนนะเนี่ยก็จะเป็น leverage ใหญ่ ซึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศไทย
นวัตกรรมการจัดสรรงบประมาณ จึงถือเป็นแนวทางสำคัญที่ประเทศไทยสามารถนำมาใช้แก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มเด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษา เพื่อคุณภาพการเรียนรู้อย่างเท่าเทียม